เคยได้ยินคำกล่าวเรื่อง อย่าเอาความรู้สึก นำ การทำงานหรือว่าอย่าเอาความรู้สึกนำเหตุผลหรือหลักการในชีวิตไหมครับไม่ปฏิเสธนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งควรทำนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาความรู้สึกนำ บางทีหลายอย่างมันผิดพลาดได้แต่ เราต้องละทิ้งความรู้สึกไปเลยไหม และเอาหลักการนำเอาเหตุผลนำ เพื่อ แสดงสิ่งซึ่ง ย้ำความมั่นใจว่าเราเป็นคนใช้การได้เป็นคนมีเหตุมีผลดำเนินชีวิตอยู่ในหลักการเราต้องละทิ้งความรู้สึกเลยหรือเปล่า ทีนี้เรามามองเรื่องของความรู้สึก กันในรายละเอียดดูนะครับว่า จริงๆแล้วความรู้สึกที่ไม่ควรเอามานำ หลักการหรือเหตุผลในชีวิตหรือการกระทำการงานอะไรก็ตามแต่ มันมีรายละเอียดแบบไหนนะ ทีนี้ภาษาฝรั่งเนี่ยความรู้สึกมันแยกเป็นสองคำนะ หลักๆที่เราคุยกันครั้งนี้นะครับหนึ่งคือ feel อีกคำหนึ่งคือ emotion สองคำนี้คนไทยแปลว่าความรู้สึก โดยความเข้าใจแล้วเนี่ย emotion มันคือเหตุปัจจัย ที่มามีผลกระทบ กับชีวิตของเราแต่ feel คือวิธีการตอบสนองของเราครับ หากมีคำพูดว่า อย่าเอาความรู้สึกนำเหตุผล หรืออย่าเอาความรู้สึกนำหลักการ มันเป็นเรื่องของ feel ครับ เพราะ feel เนี่ย เราตอบสนองตามประสบการณ์ ตาม อุดมคติของเราตามหลัก การดำเนินชีวิตของเรา ฉะนั้นเวลาเรา feel จากประสบการณ์ ในชีวิตของเราครับสิ่งเนี้ย สมควร ที่เราจะ บริหารมัน เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่ มันจะได้ไม่รบกวน หลักการ ดำเนินชีวิตต่างๆของเราอันนี้เราควบคุมได้ครับ แต่ emotion หรือว่าสิ่งที่มากระทบกับเรา อันเนี้ยเราต้องฝึก ฟังความรู้สึกตัวเองครับ หรือรับรู้หัวใจตัวเองว่า เวลานี้ เราเจ็บ เวลานี้เรากลัว เวลานี้เราโกรธ เวลานี้เราไม่โอเค กับสิ่งที่มากระทบชีวิตเราแต่ วิธีการ manage หรือการบริหาร feeling นั้นให้เราใช้หลักเหตุผล โดยความเป็นผู้ใหญ่ ที่เติบโตแล้วของเรา ไม่ใช่แค่ฐานะการงานหรือว่าอายุ หรือว่าอุดมคติในชีวิตของเราหลักการชีวิตเราไม่ใช่ครับ มันต้องเป็นเรื่องของการฟัง เสียงหัวใจตัวเองเป็นด้วยเพราะถ้าเราใช้ชีวิตโดยหลักการ ตัด feeling ทิ้งไปทั้งหมด โดยที่เราไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเลย เราจะเป็นคน ไร้หัวใจครับ ไปด้วยหลักการ ชีวิตมีแต่ระเบียบ มีแต่การตัดสิน ไม่มีเลือดเนื้อ ไม่มีการรับรู้ว่าจริงๆแล้วข้างใน เวลานี้เป็นอะไรอยู่ เราไปด้วยการฝึกฝนชีวิตเรา ให้ตัด feeling ตัดทุกอย่างออกไป มันดีกับการงานครับ แต่พอถึงเวลาหนึ่งชีวิตคุณพัง ทุกอย่างสำเร็จหมดเลย อยากได้ใครมีอะไรบนโลกใบนี้ อยากเรียนรู้อะไรบนโลกใบนี้ อยากเป็นที่นับหน้าถือตา อยากเป็นที่ยอมรับ ทุกอย่างคุณมีได้หมดครับ แต่คุณหา peaceful ในชีวิตไม่ได้เลย เพราะคุณไม่ได้ยินว่าหัวใจคุณร่ำร้องอะไรอยู่ ไม่ได้ยินว่าจริงๆแล้ว คุณต้องการอะไร แท้ๆในชีวิต ฟังให้เป็นครับ ฟังความรู้สึกตัวเองก่อน ฝึกฟังไปเรื่อยๆ แล้วแยกมันออกจาก เรื่องของการตอบสนองตาม ประสบการณ์ชีวิต คุณผู้ชมครับในเรื่องนี้มันมีข้อความจากหนังสือนะครับ เล่มเดิมที่ผมอ้างอิงบ่อยๆนะครับ กล่าวไว้ว่า ด้วยว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้น เป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้น ก็ถาวรนิรันดร์ คุณผู้ชมครับความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในข้อความที่ผม ยกตัวอย่างมันนั้น มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของ feeling กับ emotion เวลาเราตอบสนองสิ่งต่างๆ ด้วยกระบวนความคิดที่เราเรียนรู้มา และเราก็รู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้กับสิ่งที่มันกระทบชีวิตเราครับ มันเป็นสิ่งที่เรา เรียกรวมๆว่าเราเห็นมันด้วยตา เห็นมันด้วยตรรกะของเรา เห็นมันด้วยเหตุผลของเรา และเราก็ตีความ ตามประสบการณ์ชีวิตของเรา อันนี้ครับสิ่งที่เห็นด้วยตา บางครั้งจริง บางครั้งหลอกนะ มันไม่ได้จริงเสมอไป และส่วนใหญ่ ความคิดของเราหรือความรู้สึกของเราเนี่ย แทบทั้งนั้นมันจะ ส่วนใหญ่ทำร้าย ชีวิตเราได้เสมอครับ แต่การที่ข้อความจากหนังสือบอกให้เรา ยึดกับสิ่งของที่มองไม่เห็น มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เลยเรื่องเหตุผลไปครับ มันคือศรัทธา มันคือความเชื่อ มันคือการ รู้จัก ได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองแท้ๆ และเราก็เชื่อ จากสิ่งที่หัวใจเราพูดออกมา ร่ำร้องออกมา สิ่งซึ่งข้อความจากหนังสือสอนเราไว้มันคือให้เราหัด ค้นพบความจริงในหัวใจเราครับ ว่าจริงๆแล้วขณะนั้น หัวใจเราพูดว่าอะไร เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่ ชีวิตเราเอง จะได้ ตอบสนองอย่างถูกวิธีหรือ feel กับมันหรือ manage มันหรือจัดการมันได้อย่างถูกวิธี เพราะเราจะดำเนินชีวิตอย่างโล่ง ไปต่อได้ ไม่ว่าสภาพชีวิตจะมีความราบรื่นหรือมีอุปสรรคนานาประการ เรารู้เป้าหมายในหัวใจเราแล้วเราได้ยินเสียงหัวใจเรา เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ย ตามองไม่เห็น ไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอะ การตอบสนองตามประสบการณ์ แต่มันเป็นเพียวที่อยู่ข้างใน heart ของเราแท้ๆว่าจริงๆแล้ว อะไรที่เรารู้สึกอยู่เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราจะ ตอบสนองกับความรู้สึกนี้ยอมรับความรู้สึกนี้ไปต่อกับความรู้สึกนี้ ได้ยังไง ฝากไว้ครับ